นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูชุดแต่งชุดเหล็กที่สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น Ranger Sport นั่นเองค่ะใช้งานได้จริงนะที่เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ
บนเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูชุดแต่งชุดเหล็กที่เป็นชุดเหล็กรอบคันเลยทีเดียวนะคะก่อนไปชมคลิปนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากได้รายละเอียดหรือโปรโมชั่น Ranger รุ่นไหนนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น Ranger Sport นั่นเองค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้าแรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะมาชมในจุดของที่เป็นชุดแต่งด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้านะคะบนฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นชุดสกู๊ปนะคะที่เป็นสกู๊ปหน้าทรง fix นั่นเองค่ะทรงนี้นะคะเป็นสี two-tone นะคะสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองมาพร้อมกับตัวม้ามัสแตงที่นี้นะคะม้าเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่ให้ความโดดเด่นแล้วก็นำโชคด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในศาสตร์ของตัวฮวงจุ้ยนะคะอยากจะเลือกเป็นติดม้าเป็นม้ามัสแตงได้หรือถ้าไม่ชอบก็จะมีตัวที่เป็นตัวกระทิงแล้วก็ตัวแรดนั่นเองค่ะมีให้เลือกนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านบนที่เป็นหลังคานะคะเห็นไหมคะตัวนี้จะมีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์นะคะเห็นไหมว่าเป็นเหมือนกับตัวชุด Transformer เลยนะคะชุดนี้ถ้าดูดีๆนะคะเหมือน Transformer ทั้งชุดเลยนะคะตัวไฟด้านบนเนี่ยใช้งานได้จริงนะที่เป็นไฟสปอตไลท์นะคะลูกค้าสามารถเลือกลำแสงได้ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะคะมาชมในส่วนของตัวกระจังด้านหน้ากันเลยทีเดียวกระจังด้านหน้าของเรานะคะตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งที่แปลงออกมานะคะเป็นชุด FORD นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะแต่งแบบคุมโทนนะคะเป็นสีดำด้านทั้งคันเลยนะคะแล้วก็กระจังหน้ารังผึ้ง ตัวนี้นะคะให้ช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ มาชมในส่วนของตัวชุดกันชนด้านหน้านะคะเราเปลี่ยนจากชุดกันชนเดิมนะคะถอดออกไปหมดทั้งชุดเลยนะคะแล้วก็ใส่เป็นกันชนเหล็กให้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นเหมือนชุด Transformer นะคะแต่ชุดนี้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นชุดที่เป็นชุดเหล็กของตัว TWI นั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะตัวนี้จะเป็นห่วงแดงให้นะคะเป็นห่วงลากจูงใช้งานได้จริงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของตัวที่เป็นกันแท้งแผ่นกันกระแทกให้นั่นเองค่ะในส่วนของตัวด้านล่างนะแผ่นเหล็กนะแต่ว่าแผ่นเหล็กเนี่ยใครอยากเล่นสีเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวได้หมดเลยนะคะสามารถทำสีได้เนาะแล้วก็ตัวกันชนเหล็กตัวนี้นะคะยังมีตัวไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้วยนะเป็นไฟหรี่นะคะแต่ตัวที่เป็นไฟหน้ายัง ใช้งานเหมือนเดิมนะคะ ที่เป็นไฟหน้าจากโรงงานเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector LED มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ให้นั่นเองค่ะ ไฟตัวนี้นะคะ สามารถปรับลำแสงให้อัตโนมัติให้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวกรอบครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามและดุดันให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราเปลี่ยนที่เป็นชุดของตัว TWI เนี่ยก็ใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นทรงเรียบนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ทรงนี้นะ แล้วคันนี้นะคะ เราได้ทำการยกขึ้นมา 2 นิ้วนะคะ ด้านหน้า 2 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้วให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ยกเสร็จนะคะ เราก็ยังเปลี่ยนปีกนกกันโคลงด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีกนกของโย่งให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จากเดิมเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ที่เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เป็นลายมาเวลนะคะ คุมโทนด้วยตัวแม็กสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นยางของดีเซนติกให้นะคะ ในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 255/65 R20 นั่นเองค่ะ ใครที่ชื่นชอบชุดนี้นะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยลายแม็กก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะราวหลังคาเนี่ย อันนี้คือติดหลอกให้นะคะ จาก ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ไม่แนะนำให้นำอุปกรณ์หรือสิ่งของไปวางหรือไปรัดสิ่งของได้นะคะ เพราะว่าเราติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นมันเป็นกาว 3M นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว กันสาดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันสาดที่ติดตั้งเป็นของแท้นะคะ ในส่วนของตัวกันสาดนะคะ ติดตั้งให้ทั้งหมด 4 บานให้นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วมาจากโรงงานนะ แล้วก็กระจกหูช้างของเราเป็นสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นปี 2025 เนาะ ตัวนี้ก็จะไม่มีคำว่าเทอร์โบให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัว บันไดเหยียบด้านข้างเนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ เปลี่ยนจากชุดเดิมที่เป็นบันไดมาจากโรงงาน เปลี่ยนเป็นชุดเหล็กเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยี่ห้อของ TWI เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ Signature มีไฟด้วยที่บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเวลาเราก้าวลงรถเนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะ ไฟเราส่องสว่างมากๆนะคะ เป็นไฟ LED ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นตัวกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเหล็กสีดำนะคะพ่นสีดำด้าน แล้วก็ตีหมดหลอกให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีแผ่นที่เป็นตัวนี้จะมีตัดคลิปให้ด้วยนะคะ ที่เป็นแผ่นเหล็กนะที่เป็นสีแดงให้นั่นเองค่ะ สวยงามนะคะสำหรับตัวที่เป็นกันบันไดเหยียบตัวนี้นะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเทากาไฟให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ เราก็อัปเกรดให้เป็นตัว ที่เป็น roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็ก เป็นทรงของตัว Outlander นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบชุดนี้สามารถแจ้งมาได้เลย เพราะว่าเป็นทรงบีกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงบีกันนะ ในส่วนของตัว roll bar รุ่นนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวสติกเกอร์นะคะ ก็ติดคำว่า Raptor ให้นั่นเอง หรือใครอยากจะติดเป็นคำว่า Ranger ก็ได้นะคะ ตัวที่เป็นฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งตัวกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างช่วงล่างด้านหลังเนี่ยยังใช้เป็นโช้คเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแค่ปีกนกกันโคลงด้านหน้าให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นโช้คอัพที่เป็นทรงแขนไขว้นะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็มีแหนบเสริมแหนบมาให้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะคะ การรับน้ำหนักอยู่ที่ 1.3 ตันนั่นเองค่ะ หรือใครบรรทุกถึง 2 ตันสามารถเพิ่มในส่วนของตัวแหนบได้นะคะ ที่นี่ก็มีบริการนะคะ เสริมแหนบให้ด้วยนะคะ ตัวที่เป็น บันไดเหยียบตัวด้านข้างตัวรถอ่ะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลัง ในตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ที่มาจากโรงงานเรียบร้อย ติดในส่วนของตัวกันรอยให้นะคะ ด้านหลังก็จะมีกาบครอบฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเว้านั่นเอง กาบครอบฝาท้ายจะมีให้2ทรง ลูกค้าอยากจะได้เป็นเต็มให้มันปิดตัวโลโก้ก็ได้ หรืออยากจะได้เป็นทรงเว้าก็ได้นะคะ กล้องมองหลังไม่ต้องติดแล้วนะคะ มีมาให้จากโรงงานมาพร้อมกับตัวเส้นกะระยะด้วยนะคะ ตัวนี้จะโชว์ขึ้นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองด้านบนนะคะ มองภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ แม้แต่แสงมืดแค่ไหนนะคะ กล้องมองหลังเราก็มองได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนังสือตัวหนังสือสีดำนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ใครอยากได้เป็นสีแดง สีเขียว สีเหลืองได้หมดเลยนะคะ กันชนท้ายก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรงของตัว Outlander นั่นเองตัวกันชนท้ายนะ กันชนท้ายเนี่ยเรามีหลายแบบมากนะคะ ใครอยากได้แบบไหนหรือที่ดู ที่ถ้าใครอยากเห็นว่ามันมีหลายทรงแบบไหนสามารถย้อนเข้าไปดูที่คลิปในช่องของจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ แล้วก็มันกันชนเหล็กเนี่ยตัวนี้นะคะ ก็ยังมีห่วงลากจูงนะคะที่เป็นห่วงแดงนะ อันนี้เสริมนะ ต้องบอกนะคะ ไม่ได้มีมากับตัวกันชนนะ ถ้าจะติดตั้งเพิ่มลูกค้าต้องแจ้งก่อนต้องแจ้งนะคะว่าต้องติดตัวหัวลูกบอลด้วย ตัวนี้เอาไว้ลากเรือนั่นเองนะคะ หรือว่าลากเป็นรถพ่วงก็ได้นะคะ ตัวไฟสปอตไลท์ก็มีไม่ได้ติดหลอกเหมือนกัน ก็คือใช้งานได้จริงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวไฟสปอตไลท์เดี๋ยวจ๊ะเอ๋พาไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของตัวภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะปรับ เอ้ยโทษที ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เบาะของเรากว้างขวางมากๆนะ นั่งสะดวกสบายมากๆ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยสำหรับรุ่นสปอร์ตมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัว ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเนาะเบาะของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตนั่นเองเป็นเบาะสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวนะ พนักพิงหลังสามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวปรับความสูงต่ำปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนที่เป็นคอนโซลด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคอนโซลสีดำนะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าหน้าจอของเราเป็นหน้าจอ touch screen หน้าจอ Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็น Android หรือเป็น Android หรือ iPhone นะคะ สามารถเชื่อมได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยอัปเกรดมาเป็นที่แท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีรองรับเราก็มีช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C ให้นะเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ ตัวรุ่น 2025 มีระบบ auto start stop มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวโหมดปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมดนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่องตรงกลางนะคะ ก็มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะคะ มีที่พักแขนมาให้ Next Gen เนี่ยจะมีที่พักแขนมาให้ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้เป็นหุ้มหนังเนาะหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ เล่นง่ายใช้งานง่ายทุกอย่างเป็นเมนูภาษาไทยหมดนะคะ ตั้งค่าเป็นภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงรับโทรศัพท์ได้นะคะ ขึ้นลงล็อกความเร็วได้นะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวจอด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วเป็นดิจิตอลนั่นเองค่ะ จะบอกสถานะที่มีการผิดปกติของตัวรถขึ้นนะคะ อันนี้ก็แจ้งเตือนว่าระดับน้ำมันนะคะ เหลือน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ที่เจ๊แจ้งไปทุกคลิปนะคะ ว่าที่เจ๊ชอบเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนน้ำมันนี่แหละ เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยเราสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนั่นเองเราจะกะได้นะคะ ตัวนี้ก็วิ่งได้ 18 กิโลใช่ไหมแต่ว่ามันไปได้อีกนะ มันไปได้อีกนิดนึงนะ ประมาณสัก 30 โลไปได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ push start ให้นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งงานระยะทางไกลได้นะ เวลาสตาร์ทรถยนต์หรือล็อกรถปลดล็อกรถสามารถสั่งงานจากมือถือได้เลย สั่งงานได้ทั่วโลกนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าระบบของ Ford เนี่ยเขาอัปเดตมาให้ลูกค้าใช้งานง่ายทุกระบบเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยลืมแจ้งไปว่า ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ากระจกขึ้นลงทั้งหมด4บานเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบครันเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD ESS ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินมีมาให้เรียบร้อยทุกรุ่นที่เป็น Next Gen นั่นเองค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวการ warranty รับประกันตัวรถนะคะ มีมาให้ถึง 5 ปี150,000กิโลนั่นเองค่ะ หรือใครสามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ อยากจะให้ตัวรถมีการรับประกันถึง 7 ปี ซื้อเพิ่มได้อีก 2 ปีนะคะ 7 ปี 250,000 กิโลนั่นเองค่ะ ใครคือชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากไปดูคลิปอื่น สามารถย้อนเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ